วันนี้เลือกเพลงอายแสงนีออนเป็นเพลงที่ถนัดมากร้องมาตั้งแต่สมัยอายุ 17-18 ได้ค่ะร้องมาเรื่อยๆ
ทีเด็ดของคุณน้าเหรอคะ ก็ถ้ากินข้าวก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยอะค่ะ เสียงมันหวาน
มั่นใจมากค่ะเพราะว่าเป็นแนวที่เราถนัดด้วยค่ะเป็นเพลงหวานค่ะไว้รอดูนะคะ
แสงนวลนวล ชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อน นี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออน ที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญ ชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดู แสงราดรู้มาแข่ง เพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแวง สุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แบ่งเมาโง่เงาทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแจ่ม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม ทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหาย ฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนเววา เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนี่อ่อนฉันอาย ลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
แน่
ดูจากลีลาท่าทางการจับไมค์ในวันนี้นะคะประสบการณ์ไง
ลักษณะเนี้ยไม่ได้ประสบการณ์ธรรมดาด้วยลักษณะเนี้ยประสบการณ์แพรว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 
มันจะได้เปรียบไปอะสิมันจะได้เปรียบไปอะขึ้นมาแล้วเราน่าจะแบบว่าไปแบบว่าให้เป๊ะๆไปก่อนสิอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตั้งแต่เขาออกมาเนี่ยเหมือนเราไม่ค่อยชอบเขาทำไมแย่งงานกันอยู่หรอแย่งงานกันอยู่หรอหรือไง
อุ้ย อย่าพูดอย่างนั้นสิ เขามากันเยอะ เขาร้องดีจริงๆเขามีความเก๋าจริงๆครับก็ต้องยอมเขาไง
อาจจะมีเสียงแหบบ้างนะคะ
เสียงแหบนี่ค่ะเรามีลูกอมขายนะคะเรามีลูกอมขายนะคะ
เฮ้ย จะไปขายแข่งกับเขาอีก
อย่าไปขายทับทางเขาสิ
พี่ตั๊กคะ
ฮะ
หน้าพี่ตั๊กแบบคิ้วไม่ได้โง่เฮงเลยอะค่ะคิ้วตกนิดนึงอะค่ะสนใจสักคิ้วไหมคะ
เนี่ยจะมาขายของจะมาแข่ง เฮ้ยเราเห็นด้วย
จริงไหม
ความเก๋ามี
ความเก๋าจริงๆแล้วเนี่ยบางช่วงบางวรรคลมไม่พอนะแต่เขาเว้นหายใจพอดิบพอดีลงล็อกได้เขาเรียกความเก๋า
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อีททำแบบเพลงนี้คือถือว่าตีโจทย์แตกเลยแหละแต่ถ้าเกิดวันนี้แพ้อายเด็กเลยแหละเนาะ
เขาเรียกว่าถ้าเด็กชนะนี่ล้มช้างเลยนะลูก ล้มช้างเลย
เก๋าประสบการณ์จริงๆนะครับคุณอีทแล้วแบบนี้ลูกใสน้องตุลจะเอาชนะลูกเก๋าของคุณอีทไปได้หรือไม่ไปดูกันเลย
เพลงที่หนูจะร้องวันนี้นะคะคือเพลงคิดถึงบ้างเนอะค่ะ
ตุลเป็นคนอารมณ์ดีเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นขาแดนเลยค่ะตุลเป็นคนที่ถนัดเพลงเร็วค่ะแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลยค่ะ
<laughs> ความมั่นใจ 100% เลยค่ะเพราะว่าเคยร้องเพลงนี้มาหลายเวทีแล้วก็ฝึกมาเป็นพันๆรอบแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่งอย่าเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อย่าให้แม่พี่คอยเกิดอย่าให้พ่อพี่คอยเกิดฝันฝันเพลอเพลอว่าลูกมา นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญา เจอพวกดูดฝิ่นกินยา อย่าคบอย่าฆ่ามันนะพี่นะ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางเนื้อพี่นะ เจอสาวๆข้าวพองอย่ามีสำรองกันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยพลอยมือ อย่าแกล้งทำตีลูกเสือทำพลังทำเพลอจนลืมน้อง บ้านหน้าหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มองเจอแม่รูปของน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเนื้อแก่นะ ขอบคุณเจ้า
มาจากจังหวัดอะไรนะ
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เนาะนึกว่ามาจากน้ำตกพลิ้ว <laughs> เต้นซะพลิ้วจ้ะ
ขึ้นเวทีมาลูกหนูเป็นเด็กตัวแค่นี้หนูมีแต่ความมั่นใจ